สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กินอยู่ดีๆ ได้เลขเด็ด สาวกินกล้วยเชื่อมกำลังแซ่บๆ ก่อนสะดุดตาเห็นเลข รีบคายออกทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังได้มีสมาชิก Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภค เธอได้เล่าว่าเธอได้ซื้อกล้วยเชื่อมมากินบนรถ หลังกินได้สักพัก หลังสังเกตเห็นขนสีดำที่ติดอยู่ทำให้เธอคายกล้วยออกแทบไม่ทัน โดยเธอได้โพสต์ระบุข้อความว่า โอ๊ย เคยแต่คอมเมนต์กระทู้คนอื่น ตอนนี้เจอจังๆ แถมฉันทำไม แม่ค้า กัดชิ้นอื่นแล้วหนึ่งคำ เฮ้อ หลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวเน็ตที่ตาดีเห็นเป็นตัวเลขเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิงวดนี้ต้องมี 3 แน่ๆ 55 30 หรือ 33 เน้นๆครับพี่ ขนแมว ไม่น่าใช่ขนแมว ของจริงเส้นใหญ่ หยิกครับพี่ ถ่ายบนรถมันสั่นๆ เลยไม่ชัดค่ะ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ